นี่โอ้โห คุณยายมีไม่ให้เยอะเลยค่ะอ่ะให้แต่ได้แวะค่ะแม่แม่ แวะนิดแวะหน่อยก็ยังดีนะคะให้แต่ได้เลี้ยว ขอบคุณค่ะโอ้ใส่ชุดสวยมาพี่คนหล่อจอดให้ทิปด้วยโอ้ขอบคุณนะคะพี่โชคดีตลอดวันค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยคุณพี่ว่าน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะคนหมานเนาะแม่แม่ค่ะ เฮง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  อ่าหกล้อผ่านไปก็สบายบรือค่ะเขาเก่งแล้วอุ้ยต่อไปพามาออกกำลังกายแถวนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้ดาราสาวมาในธีมลายดอก <laughs> ดอกทานตะวันนะคะแม่แม่ วันนี้จะไปเปิดงานอของหมู่บ้านนะคะเขาจะปลูก ต้นปอเทืองนะคะแม่แม่ นี่ สาวลายดอกความจริงอ่ะชุดเนี้ยมีขาด้วยนะคะมีปลอกขาด้วยแต่ว่า น้องนางอ่ะไปถูนะคะ ไปถู ถูเสาทีนี้มันขาดไป ขาหน้าก็เลยอ่ะไม่ต้องใส่หรอกไม่เป็นไรนะคะอืม <laughs> ชุดนี้ทำไมเหมือนโกโกวาแท้เนาะแม่แม่มองไปอีกมุม <laughs> ไปค่ะผ่านร้านยายด้วยจะผ่านไปได้หรือเปล่า รถนะอ้วนรถนะ <laughs> รีบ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 ยายจ๋าขอกล้วยถุงหนึ่งค่ะสำหรับแม่แม่ที่สงสัยว่าเอ๊ะน้องนิกร้านกล้วยคุณยายเนี่ยมีไว้ขายหรือมีไว้ให้สำหรับน้องช้างขายนะคะแม่แม่น้องนิกจ่ายคะแนนกับคุณยายนะคะ นี่โอ้โห คุณยายมีไม่ให้เยอะเลย ค่ะ เออเอาเอากล้วยถุงหนึ่งค่ะย่า และ เอานี่ก่อนก็ได้ค่ะ
Em hôm nay chị nhau.
ขอบคุณค่ะ ป้า ให้แต่ได้แวะค่ะแม่แม่ แวะนิดแวะหน่อยก็ยังดีนะคะให้แต่ได้เลี้ยวถ้าไม่ได้เลี้ยวเดินต่อไม่ได้นะคะ ไปจ้า แป๊บหนึ่งนะคะแม่แม่รถเยอะ โอ้วันนี้ทำไมรถเยอะจัง โอเคไป ไปกันเลย ข้างหลังมีปอยเขียวๆด้วยแม่ดูค่ะ <laughs> เจ้าทานตะวันตัวน้อย ฮะ อะไร อะไร
ตั้งก้อย
ไอ้นี่กระโปรงอ่ะประมาณแปดสิบชั้นได้นะคะแม่แม่ <laughs> หนาตึ๊บ ก็ถือว่าลูกนางได้เดินเที่ยวเดินออกกำลังกายในยามเช้าบรรยากาศเช้านี้ก็เย็นๆอยู่นะคะแต่ว่ามีแดดก็เลยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ค่ะเอ่อวันนี้เขาบีบงานมาว่าให้ใส่เป็นชุดสีเหลืองนะคะเราก็มีชุดสีเหลืองอยู่พอดีเลยก็โอเคเลยนะคะเพราะว่าเอ่อปอเทืองก็สีเหลืองเนาะอืมสวย <laughs> ไป <laughs> ดูความไอโบข้างบนกระดอกข้างบนนะคะแม่แม่เป็นกอเป็นกอเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่เลยนะคะเสียงน้องนี่ก็อาจจะแปลกๆไปหน่อยเด้อแม่แม่ค่ะยังไม่ได้หายหวัดเลย <laughs> เป็นหวัดรอบนี้เราเป็นนานมากเลยนะคะแม่แม่ขอบคุณค่ะโอ้ใส่ชุดสวยมาพี่คนหล่อจอดให้ทิปด้วยโอ้ขอบคุณนะคะพี่โชคดีตลอดวันค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยคุณพี่ว่าน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะคนหมานเนาะแม่แม่ค่ะ เฮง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 ค่ะนะคะเนี่ยตรงนี้ดีใจมากๆเวลาเดินไปทางไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูจอดร้านยายยายก็วิ่งหยิบกล้วยมาไว้ให้เลยนะคะเดินผ่านมาก็มีพี่ๆเอ็นดูนะคะไปชึบชึบโอ้ยดูความหูดูความเอ่อดอกนะคะดูความลายดอกไปเลยบานสะพรั่งมาก <laughs> โอ้เขาเปิดงานอยู่บริเวณแถวหลังวัดนะคะปกติน้องนางเดินมาอย่างนี้เชือกเดียวไม่ได้นะแม่แม่โดดีดงวิ่งเลย <laughs> แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะดีขึ้นมากกินต้นโพบอสนี่โอ้ต้นโพใหญ่มากดูค่ะฮะเออ <laughs> ต้นโพที่วัดนี่แหละค่ะรักษาน้องนางให้หายดีนะคะป้า ชอบความชั้นๆของชุดมากเลย ชุดนี้จากแม่ปุ้มเหมือนเดิมนะคะ แม่ปุ้มผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาตัดชุดให้กับดาราสาวนะคะ อ่า อู้เย็น มาตรงนี้ทำไมมันเย็นจังเลย มันใกล้กับอันนี้ด้วยหรือเปล่า มันใกล้กับ เอ่อ อะไรนะแม่แม่ ทุ่งนะคะ ฮะ อ่ะ เติมกล้วยก่อนค่ะ เสบียงกล้วยมาจากร้านคุณยาย บาย
หน้าทำไมนึง
<laughs> ให้กำลังใจลูกนางตลอดทางค่ะ แม่แม่มีกล้วยคอยป้อนน้องไปด้วยนะคะ ให้กำลังใจว่าเออหนูทำอย่างเงี้ยหนูทำถูกต้องแล้วนะ หนูทำดีแล้วนะ หนูเดินมาอย่างนี้ครั้งแรกของหนูอ่ะหนูดีมากเลย เมื่อก่อนจะตื่นจะกลัวมากไม่กล้าพามาคนเดียวนะคะ แม่แม่เส้นทางใหม่แบบนี้เนาะนะคะ แต่นี้น้องก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย ก็ถือว่าน้องนางเก่งมากๆเลยนะคะ เดินมาเชือกเดียวก็ใจวัดใจเลยนะคะ แม่แม่ อ่า ไปค่ะ ลมก็เย็นเย็นค่ะ แม่แม่ตรงนี้เป็นทางทุ่งนะคะ ไปทางรถหกล้อนะข้างหลังอ่ะอ้วน ไปทางวังทะลุนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่แม่จะทราบกันหรือเปล่า อ่า มาเปิดงาน อ่า เขาปลูกปอเทืองนะคะ ธีมสีเหลืองเด้อแม่แม่จ๋าวันนี้ ทางนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วก็จะดูแห้งแล้งหน่อยนะคะ แต่ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยตรงเนี้ยท่วมถึงตรงนี้เลยได้แม่แม่ค่ะ ช่วงปีน้ำท่วมอะค่ะ <laughs> ไป เนี่ยค่ะ ท้องทุ่ง รถหกล้อด้วยอ้วน อ่า หกล้อผ่านไปก็สบายบรือค่ะ เขาเก่งแล้ว อุ้ย ต่อไปพามาออกกำลังกายแถวนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ไกลนะคะ ไม่ได้ไกลจากบ้านเราเนาะ อืม เก่ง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 น้องนางเก่งขึ้นมากเลยลูก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเด้อเดียงดางเด้อเดียงเดอเด้อเดียงดางแล้วนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ ดีขึ้นมากๆเลยนะคะแม่แม่แบบว่า ไม่ได้ว่า เอ่อ มาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ ออกงานได้นะคะอ่า <laughs> โอเคเดี๋ยวข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะเป็นช่วงที่เอ่อเขาเปิดงานปลูกปอเทืองนะคะ ต้นปอเทืองเนาะ อ่า ไม่รู้เพลงจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเด้อแม่แม่ค่ะ <laughs> ไปจ้า อ้วนรถพ่วงอ้วน มารอดูรถพ่วงรถพ่วงเด้อรถพ่วง รถพ่วงค่ะรถพ่วงน้องนางใจเย็นนะลูกอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูกแม่ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเก่งมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เก็บกล้วยให้ลูกก่อนนะคะ <laughs> กล้วยตก ไปค่ะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แม่ๆเป็นกำลังใจให้ดาราสาวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับอ่าเป่าลูกเป่าเป่าเอ
ยุโรปผ่านช่องทาง YouTube อ่า อินสตาแกรมแล้วก็ Facebook เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อเก่ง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  ทั้งเป่าทั้งกินค่ะ
ทุกท่านก็จะได้
แม่แม่ เอฟ ซี
เห็นการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะฮะเรียนเชิญนะครับ
เป่าไปด้วยกินไปด้วยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเป่าลูก
เรียนเชิญทุกๆท่านเลย
เป่าเป่าเป่า
น้องๆนักเรียนได้ด้วยนะครับเชิญนะฮะ
เอ อเก่ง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 
ร่วมกันมา ปลูกหว่านปอเทือง
อ่ะตักเองเลยตักเองเลย
นะครับกับโครงการส่งเสริมการปลูกปุ๋ยพืชสดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตักเองเลยเป่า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 หนึ่งสองโอ้
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า
เก่งมากลูกนางของแม่
พฤศจิกายนในครั้งนี้ครับ แปลงสาธิตเนาะ
ว้าวขอจกกินหน่อยนะคะพ่อจ๋าหอมด้วย
ด้านนี้ยังไม่ได้หว่านเลยนะฮะด้านหลังยังไม่ได้หว่านเนาะอย่าลืมหว่านด้านหลังด้วยนะ
โอ้ยเก่งมากเลยเอาวางเอ
คือนะอ่านะครับ
อเก่งมา
โอเคครับก็ขอใช้เวลาในช่วงนี้ในการช่วยกัน
ก ว้าวเป็นงานนะคะเนี่ย นะคะโอ้โหหนึ่งสองสามฟาดเลยลูกเอ
นะครับ หว่านปอเทืองนะครับเรียนเชิญครับ
อโอ้ แม่แม่เต็มหัวแม่นิกเลยค่ะตอนนี้ เออ น้องนางเก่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 งโอ้ยใครว่าลูกสาวทำไม่ได้ เขาทำได้อย่างดีเลยนะคะ อ่า ไปเลย เออ <laughs> มัวแต่เชียร์ลูกสาวค่ะ
เชิญครับและนี่คือ
อ่าหนึ่งสองสามไปเออ
ภาพหนึ่งเนาะกับการปลูกปอเทืองบริเวณแปลงสาธิตการปลูกปุ๋ยพืชสดบ้านตะกลางหมู่สิบสาม
เก่งเก่งอ้าเข้าปากแล้วเข้าปากแล้วตะอ้วนเข้าปาก อ่าหนึ่งสองสามเออ เก่ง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 ลูกนางของแม่แม่เก่งที่สุดเลยค่ะ
ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ